สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel เองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง My Hero Academia กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 334 กับมังงะในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรดุเดือดนะฮะกับมังงะในตอนนี้ที่มีชื่อตอนว่าส่วนหนึ่งของของขวัญและภาพปกของมังงะในตอนนี้ก็เป็นภาพของสตาร์อีกด้วยและภาพปกในภาพนี้ยังมีคำพูดอีกว่าเธอฝากทุกอย่างไว้กับอนาคตเชื่อไหมครับผมว่าขณะที่ผมเนี่ยกำลังอ่าน spoil อยู่เว้ยผมอะเข้า Discord หนึ่งถูกไหมแม่งส่งรูปรูปนี้มาผมแล้วตกใจเฮือกเลยนะครับผมโอ้โหคิดอยู่ตั้งนานว่าใครวะข้างหลังไม่ใช่นะครับผมตกใจแบบเฮือกแบบมีตัวเต็มไหมก็ไม่ใช่อีกนะมาฟังถึงมังงะในตอนก่อนก่อนมังงะในตอนก่อนก็ได้พบว่าการต่อสู้ของสตาร์กับชิการาคิเนี่ยตอนแรกสตาร์โคตรได้เปรียบสุดท้ายสตาร์เนี่ยก็ได้พลาดท่าเนื่องจากว่าชื่อของชิการาคิโทมุระที่สตาร์ได้เอ่ยไปมันไม่ใช่ฉะนั้นแล้วว่าสตาร์จึงได้พลาดท่าจากตรงนั้นและการโจมตีท่าต่างของสตาร์เนี่ยก็ไม่อาจทำอะไรชิการาคิโทมุระได้เนื่องจากว่าไอหมอนี่มีสุดยอดอัตลักษณ์การฟื้นฟูอยู่ฉะนั้นแล้วต่อให้โจมตีไปยังไงเนี่ยร่างกายก็ยังฟื้นทันอยู่ดีและแล้วสตาร์ก็ได้พลาดท่าจากการถูกจับใบหน้าคำสั่งเสียสุดท้ายของสตาร์นั้นก็คืออัตลักษณ์ New Order นั้นจะไม่ทำงานร่วมกับอัตลักษณ์อื่นและจากนั้นชิการาคิที่สามารถขโมยอัตลักษณ์เธอไปได้เนี่ยทำให้ในตอนนี้จิตวิญญาณของ Star and Stripe ในฐานะ New Order เนี่ยกำลังบ้าคลั่งอยู่ในร่างกายของชิการาคิตัดมาที่มังงะตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้ในชิการาคิก็พยายามในการหลบหนีมากเหมือนในตอนนี้ชิการาคิจะมีปีกเพิ่มแล้วเหล่าหน่วยเจ็ตเนี่ยก็พยายามยิงเลเซอร์ในการโจมตีชิการาคิอย่าให้มันหนีไปได้ยิงมันซะแต่ก็อย่างว่านะฮะขนาดพวกนี้เนี่ยฝึกมาตั้งนานก็ไม่อาจยิงชิการาคิโดนชิการาคิในตอนนี้เนี่ยที่กำลังมีปีกก็ได้คิดว่าก่อนที่ฉันจะบดขยี้โนมุที่ฉันรักเนี่ยฉันได้นำอัตลักษณ์ของโนมุมาอัตลักษณ์ปีกพอถ้าเกิดในตอนนี้ตัวฉันนะไม่มีปีกแล้วก็คงโดนพวกเจ็ตพวกนี้ยิงคว่ำแน่เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ที่ฉันต้องทำก็คือการให้อัตลักษณ์ New Order กับใครสักคนไม่งั้นแล้วก็ตัวฉันน่ะได้ถูกทำลายแน่แต่แล้ววินาทีนั้นชิการาคิเนี่ยก็นึกถึงเสียงของสตาร์ที่นะตอนนั้นสตาร์ได้พูดถึงออไมฉันเคยถูกช่วยชีวิตไว้ในสมัยที่ฉันยังเด็กอยู่จากนักเรียนแลกเปลี่ยนประเทศญี่ปุ่นทรงผมเขามีเรดาร์2อันพองั้นแล้วฉันจึงได้มี8อันไงล่ะเมื่อนึกถึงเสียงนั้นตัวของชิการาคิเนี่ยก็เริ่มโมโห แก แกอีกแล้วสุดท้ายไม่ว่าฉันจะทำอะไรมันก็ต้องมีแกเข้ามายุ่งตลอดออไหมขณะที่ยานบินเจ็ตเนี่ยกำลังไล่ตามชิการาคิโทมุระแต่แล้วชิการาคิเนี่ยก็ได้กะพุ่งด้วย speed สูงสุดทำให้ยานบินเจ็ตในตอนนี้ไม่อาจตามชิการาคิทันหัวหน้ายานบินเจ็ตก็ได้พูดออกมาว่าเวนเนยไอ้บัดซบและเขาเนี่ยก็นึกถึงคำพูดของสตาร์สตาร์ได้พูดออกมาว่าถ้าเกิดพวกนายนะพ่ายแพ้จากศึกนี้ฉันอาจจะทำให้นายมั่นใจเองว่าฉันจะนำร่างกายของพวกนายนะกลับคืนสู่ครอบครัวนายและคนขับเจ็ตเนี่ยก็ได้คิดต่อว่าสตาร์ Star and Strike ตัวเธอในตอนนี้เนี่ยสามารถก้าวข้ามเขาได้แล้วตัวเธอในตอนนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดแต่แล้วภาพของมังงะก็ตัดมาที่ชายฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะตอนนี้มีหญิงกับชายสองคนเนี่ยกำลังคุยกันผู้หญิงได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวนะทีวีมันเสียนี่ฝ่ายชายก็ได้พูดออกมาว่าเออน่าแค่อยู่ๆก็อยู่ไปเหอะสนใจทีวีทำไมกันเล่ามีน้ำให้ใช้มีไฟให้ใช้แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเหมือนในตอนนี้เนี่ยยังไม่ถูกตัดซะหน่อยชายคนนี้มีชื่อว่าคาชิคาชิโกะตัวเขานั้นเป็นโจรและยังเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องอีกด้วยและตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า อุตส่าห์ออกจากคุกที่สุดแสนจะทรมานมาได้ แต่เมืองพวกเราเนี่ยก็เสือกถูกทำลายไปอีก เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรได้นี่หว่า บางทีแล้วนะอาจจะได้สนุกกับชีวิตใหม่ของฉันก็ได้นะเฮ้ย แต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่เขาสองคนเนี่ยกำลังมีความสุขกับการคุยกันอยู่ ชิการาคิเนี่ยก็ได้มุ่งลงจอด landing มานะตอนนี้ทีวีเนี่ยอย่าว่าแต่จะดูเลยนะ น้ำไฟนะตอนนี้เนี่ยก็เสียหายพังหมดแล้ว ชิการาคินะตอนนี้เนี่ยสะบักสะบอมมาก และคาชิก็ได้พูดออกมาว่าฮีโร่มาจับพวกเราเหรอ บ้าเอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นปีศาจ แต่แล้วชิการาคิเนี่ยก็ได้พูดมา ฉันน่ะยังมีโอกาสอยู่ อีสตาร์นั่นใช้อัตลักษณ์คำสั่งกับอัตลักษณ์ของตัวเอง กับไอ้กฎส้นตีนที่ได้บอกว่าจะไม่สามารถใช้กับอัตลักษณ์อื่นได้ เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีนั้น ฉันได้แค่ส่งต่ออัตลักษณ์ให้ใครสักคน เท่านี้ผลของอัตลักษณ์นั้นก็จะไร้ผล ถ้าเกิดฉันสามารถส่งต่ออัตลักษณ์ New Order ให้กับไอ้หมอนี่ข้างหน้าฉันละก็ตัวฉันยังสามารถคุมเขาให้แก้ไขอัตลักษณ์ New Order ได้ แต่แล้ววินาทีนั้นสตาร์เนี่ยร่างข้างในจิตใจของชิการาคิก็ได้พูดมาไอ้สมองหมาปัญญาควายเอ้ยชิการาคิในตอนนี้เนี่ยคือตาโตเลยเนื่องจากว่าสตาร์ด่าแรงเกิน และสตาร์เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าอัตลักษณ์ New Order นะจะไม่สามารถใช้งานร่วมกับอัตลักษณ์อื่นได้ ขอบใจกันแล้วกันที่ร่างกายของนายนะมีอัตลักษณ์เยอะขนาดนี้เมื่อในตอนนี้อัตลักษณ์ New Order เนี่ยกำลังค่อยๆสลายตัวไปแล้ว หน้าของสตาร์นะตอนนี้เนี่ยกำลังสลายกลายเป็นกะโหลก และสตาร์ก็ได้พูดต่อว่าฉันเกือบทำลายหลายๆอย่างได้หมดแล้วเชียว มันอาจจะฟังดูแย่ที่ฉันนะไม่สามารถฆ่านายได้ แต่ว่าจงจำไว้ซะไอชิกกี้ตราบใดที่ความตั้งใจที่อยากปกป้องคนอื่นนะไม่หายไป เจตจำนงของฮีโร่ก็ยังถูกสืบทอด พวกเขานั้นจะสามารถก้าวผ่านได้ และต้องมีใครสักคนสามารถจัดการแกได้แน่ ขณะที่สตาร์เนี่ยกำลังพูดคำพูดกินใจ ออฟวันในร่างกายชิการาคิก็ได้พูดตอบกลับมาว่าบ้าน้ำลายชิบหายพอแค่นั้นแหละสำหรับมนุษย์แล้วนะพวกเรานะคือผู้อยู่รอดมันคือชัยชนะ ส่วนในตอนนี้ตัวแกนะเป็นแค่ศพ และจากนั้นอัตลักษณ์ New Order ในร่างกายชิการาคิเนี่ยก็ได้หายไปเนื่องจากว่าคำสั่งของสตาร์นั้นคืออัตลักษณ์ New Order จะไม่สามารถใช้งานร่วมกับอัตลักษณ์อื่นได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดได้มีการใช้งานร่วมกันอัตลักษณ์นั้นจะสลายหายไป และเมื่อร่างกายของสตาร์ในฐานะอัตลักษณ์ New Order ได้หายไปนั้นภาพของมังงะก็ซูมมาให้เห็นถึงภายในใจของชิการาคิโทมุระนั่นก็คือชิการาคิณวัยเด็ก ตัวของชิการาคิณวัยเด็กก็ได้มีเสียงข้างในจิตใจว่าฮีโร่เหรอ มิโดริยะ อิซึกุแต่แล้วหลังจากนั้นก็ตัดมาที่กลุ่มยามิเจ็ตกลุ่มยามิเจ็ตนะตอนนี้ลงจอดแล้วที่ญี่ปุ่น แล้วหลังจากนั้นกลุ่มค้นหานั้นก็เริ่มตามหาชิการาคิโทมุระซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พบร่องรอยว่าชิการาคิโทมุระเนี่ยพุ่งลงจอด landing ที่บ้านหลังหนึ่งและตัวเขานะตอนนี้ก็ได้หายสาบสูญไปแล้ว และในตอนนี้มันก็ช้าเกินไปที่ไล่ตามชิการาคิโทมุระแล้วหลังจากนั้นข่าวการตายของฮีโร่อันดับหนึ่งของอเมริกาเนี่ย Star and Strike ข่าวนี้เนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกในระยะเวลาไม่ถึงวัน และแน่นอนแหละว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็เริ่มสั่นคลอนและเนื่องจากว่าขณะที่หลายคนเนี่ยขนานนามเธอว่าตอนนี้เธอเนี่ยโคตรแกร่งที่สุดแล้วในอันดับโลกแต่เธอในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับชิกกี้ได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละประเทศอื่นเนี่ยจึงได้คิดว่าและพวกกูเนี่ยจะเอาอยู่ได้ยังไงวะ ขนาด Star and Strike เนี่ยยังไม่สามารถโค่นชิกกี้ได้เลย แต่แล้วก็ตัดมาที่อียิปต์ในตอนนี้สลามเนี่ยกำลังเถียงกับผู้บัญชาการประเทศเขา สลามนะที่นี้ไม่ได้หมายถึงสัตว์เชื่องช้านะฮะแต่หมายถึงว่าฮีโร่ที่มีนามว่าสลาม ในตอนนี้สลามเนี่ยกำลังพูดออกมาว่า บ้านะนี่คุณหมายความว่ายังไงกัน เรากำลังดึงกองกำลังเราออกจากญี่ปุ่นเนี่ยนะ คุณกำลังทิ้งญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันน่ะคือฮีโร่สลาม เพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะจะไม่ทิ้งเขาแน่นอน และการตายของ Star and Strike เนี่ยค่อนข้างกระทบมาก ในตอนนี้ประเทศอื่นๆเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าอเมริกาเนี่ยขนาดว่าแกร่งเนี่ยยูโรขนาดนั้นเลย และในตอนนี้อเมริกาเนี่ยกำลังสั่นคลอนด้วยนะ จากการสูญเสียของฮีโร่อันดับหนึ่งอย่าง Star and Strike ตอนนี้หลายประเทศเนี่ยกำลังนำตัวฮีโร่เขาเนี่ยกลับมาที่ประเทศของตนเนื่องจากว่าเขากำลังคิดว่าณตอนนี้ประเทศพวกเขาเนี่ยสำคัญมากสุด และจากนั้นเนี่ยภาพของมังงะก็ตัดมาที่ออไมในตอนนี้ออไมเนี่ยกำลังคุยกับพวกคนขับเจ็ตของ Star อยู่ พวกเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ถึงยังไงก็ตามสตาร์เนี่ยเสียสละไปแล้ว การเสียสละครั้งนี้เนี่ยจะไม่สูญเปล่า ออไมเนี่ยก็พูดแทรกมาเลยว่าฉันอยากพบแคสซี่อีกครั้งจัง แต่แล้วคนขับเจ็ตก็ได้พูดต่อว่า ในตอนนี้ยานบินเจ็ต S66 ที่พวกเราได้นำมา มีบันทึกการต่อสู้ระหว่างชิการาคิกับสตาร์อยู่ พวกเรานะตอนนี้สามารถวิเคราะห์ถึงชีววิทยาในร่างกายเขาได้ และจากนั้นจะมาวิเคราะห์ถึงอัตลักษณ์ของเจ้าหมอนั้น และผมค่อนข้างมั่นใจว่าข้อมูลนี้น่าจะมีคุณค่าแน่นอนครับ และเมื่อเขาพูดจบเนี่ยก็ได้มีเสียงตกใจมา หา นี่คุณไม่เคยวิเคราะห์ถึงร่างกายเขาเลยจริงดิ จากคำพูดนี้เนี่ยหมายถึงว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลสำคัญนะในการวิเคราะห์ร่างกายชิการาคิโทมุระ เนื่องจากว่าคำพูดของเขาในตอนท้ายเนี่ยเอนเอียงไปทางที่ว่าในตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยวิเคราะห์ถึงร่างกายของชิกกี้เลยจริงดิ แสดงว่าไม่เคยวิเคราะห์เลย และนี่จะเป็นการวิเคราะห์ครั้งแรกงั้นสินะ การวิเคราะห์จากข้อมูลนั้นวิเคราะห์ที่โรงพยาบาลเซ็นทรัล แต่แล้วหลังจากนั้นภาพของมาก็ตัดมาที่วันต่อมาคือ 2 วันหลังจากที่มิโดริยะได้กลับมาที่ UA ในตอนนี้บาคุโกได้พูดออกมาว่าล่าช้าเนี่ยนะ แต่แล้วออไมก็ได้พูดออกมาว่าใช่แล้วล่ะ โดยปกติแล้วชิการาคิโทมุระนะร่างกายเขานั้นจะสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าในตอนนี้เจ้าหมอนั่นน่ะคงไม่สามารถขยับร่างกายได้ประมาณสัก1สัปดาห์เป็นอย่างต่ำตัวเธอน่ะเสียสละให้ทุกอย่างพวกเรา และนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ของ Star and Stripe เราไม่ควรทำให้การเสียสละในครั้งนี้เสียเปล่า เราใช้เวลาที่เหลือให้มีค่ามากที่สุดสำหรับพวกเราที่ต้องจัดการ All for One และชิการาคิและแล้วมังงะ My Hero ตอนที่ 334 ก็ได้จบลงไป ในตอนท้ายของมังงะนี้บอกเลยว่า ถึงเวลาแล้วล่ะที่บาคุโกโชโตะและมิโดริยะจะต้องโชว์ power เพราะว่าจากในสงครามครั้งก่อนเนี่ยสามคนนี้นี่คือบทน้อยนะบทน้อยที่ว่าหมายถึงว่าบาคุโกกับทางฝั่งของโชโตะนะฮะบทโคตรน้อยเลย คือโชโตะเนี่ยน้อยจัดๆแต่บาคุโกเนี่ยก็คือสูงมานิดนึงนะฮะมีการเสียสละเล็กน้อยส่วนเดกุเนี่ยคือบทโคตรเยอะบทอย่างจ๋าเลย และในการต่อสู้ในศึกนี้นี่แหละของจริง เหลือเวลาในการฝึกซ้อมในตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ1อาทิตย์อยู่นะงั้นเรามาคอยดูกันว่าโค้งสุดท้ายของมังงะเรื่อง My Hero จะเป็นยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ